น้ำมาเร็วมากครับวันนี้ ปรากฏว่า น้ำระบายไม่ได้นะครับ นี่แป๊บเดียวเองนะครับ ตอนนี้ท่วมห้องอาจารย์เรียบร้อยแล้ว รวมห้องเรียบร้อยปลั๊กไฟดูด้วยอาจารย์ทั้งทั้งหมดเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เอาขึ้นที่สูงซะ นี่ ท่วมเรียบร้อยเป็นการล้างพื้นคอก ยิ่งใหญ่สักรอบหนึ่ง อ่าดูที่ คอกวัวนะครับ ใกล้ปริมขึ้นมาแล้ว อีกประมาณสักสิบสิบนาทีก็น่าจะท่วมแล้วครับ ส่วนคอกควายนี้สงสัยจะได้ล้างคอกกันหรือเปล่ายังไม่แน่ เพราะทางคอกควายนี้ก็สูง สูงพอได้นะครับสูง สูงกว่าระดับน้ำ แต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับพี่น้องสูงประมาณ สักประมาณคืบเดียว <laughs> สูงกว่าระดับน้ำคืบเดียวเอง เนี่ยครับ ตรงนี้ก็น้ำท่วมแล้ว อ่าดูข้างนอกนู้นควายเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยครับ ควายเล่นน้ำกันสนุกสนานเลย ลุ้นครับลุ้นว่า จะได้ทำความสะอาดคอกควาย หรือเปล่าหรือไม่ คาดคาดว่า ดูแล้วตามหน้าเสือแล้ว มันมีไม้นะครับ เรื่องของเรื่องอะสาเหตุเช็คแล้วเรียบร้อย ไม้ มันเป็นมันเป็นกอไผ่ทั้งกอครับไปปิดไปปิดหน้าฝาย ฝายเลยน้ำเลยระบายไม่ได้ไม่ได้สะดวกน้ำเลยขึ้นมาเร็วขนาดนี้ครับ อ่าตอนนี้ กำลังส่ง เจ้าชาญครับตรงชาญกับอา อาที่อยู่เขาเดือดร้อนกว่านะครับอาบ้านอาจะอยู่ใต้บ้านเอ่อใต้บ้านผมไปนะครับใต้คอกควายไปเขาก็สวนก็น้ำท่วมหมด เขากำลังไปตัดไม้ไผ่กอที่กอที่มันล้มลงไปครับล้มไปปิด หน้าฝายนะ ล้มไปปิดหน้าฝายก็ตอนนี้ตรงเจ้าชาญไปช่วย นี่พี่น้องครับดูดิ โอ้โหมันแสงมันสะท้อนเนาะ แสงสะท้อนมองไม่เห็น เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดูอีกแบบนึงดีกว่า ห้องเจ้าชาญต่ำครับพี่น้องมันเป็น <coughs> พื้น <coughs> ที่ ที่ผมเทพื้นไว้ ตั้งแต่แรกมาอยู่เลยเดิมเดิมมันเป็นห้องผมนี่แหละครับเดิมเป็นห้องนอนห้องนอนผม เมื่อก่อนผมจะนอนอยู่ในคอกนี้ตลอดเลย อ่าตอนชานไม่อยู่ผมก็นอนนะครับผมก็กลับมานอนในนี้อยู่เพราะนอนในนี้สบาย อ่าอากาศมันถ่ายเท นอนสบายมากเลยครับ อ่าทีนี้ เนี่ยพอน้ำมันต่ำกว่าคอกวัวอีกประมาณ สิบเซนนะครับต่ำกว่าคอกวัวประมาณสิบเซน ถามว่า ท่วมคอกวัวนี่ ลำบากไหมก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ครับไม่ลำบากถ้าวัวนอนได้ก็สบายๆเพราะพื้นมันเป็นเป็นพื้นปูน ถือโอกาสล้างไปในตัวเลยเดี๋ยวถ้ามันท่วมเดี๋ยวจะให้ชันล้างกวาดขี้ออกให้สะอาดเลยครับให้เขานอนบนพื้นปูน ไปเดี๋ยวผมพาพี่น้องเดินไปดูทาง ฝั่งหน้าอีกทีครับ อ่าข้างบนเนี้ยตรงนี้จะเป็นสูงกว่าน้ำเคยท่วมนะครับเมื่อสองปีที่แล้วแถวนี้ท่วม แต่ ก็ ท่วมแป๊บเดียวนะครับ เนี่ย นี่คือพื้นห้องนอนผมก็จะเหลือประมาณห้าเซน ห้าเซนถ้าเจ้าชาญไม่ไปช่วยเปิดประตูน้ำ อ่าน้ำจะท่วมห้องนอนแล้วครับน้ำจะท่วมห้องนอน อ่าพื้นพื้นห้องนอนก็ระดับน้ำห้าเซนเองโดยประมาณนะ ห้าเซนโดยประมาณ อ่าเดี๋ยวไปดูฝั่งทางโน้นดีกว่าครับ อ่าทางนี้ทางนี้ก็เคยท่วมนะครับทางนี้ก็เคยท่วมเมื่อสองปีที่แล้ว อ่าที่ไม่ท่วมอยู่ก็โกดังเก็บฟาง โกดังเก็บฟางนี้ น้ำไม่เคยท่วมถึงระดับน้ำสูงระดับดินสูงกว่าน้ำเยอะนะครับสูงกว่าน้ำเยอะ ถ้าท่วมถึงคอกฟางนี่ก็จะลำบากมากเลยครับ คนทางทางใต้ผมจะลำบากแล้ว เมื่อเช้าที่ผมถ่ายลงคลิปไป น้ำยังอ่ะ นี่นะครับ จะพาพี่น้องไปดูใหม่นะครับเมื่อเช้าที่ผมลงคลิปไปพี่น้องไปดูเปรียบเทียบก็ได้ครับ <coughs> เดินช้านิดนึงนะ เดินได้ไม่เร็ว เมื่อเช้านะครับ ภาพไหวนิดนึงนะพี่น้องผมเดินถือกล้องครับ ผมเดินถือโทรศัพท์ <coughs> นี่ ครับเมื่อเช้านี้น้ำยังไม่ท่วมถึงนี้ นะที่ผมถ่ายลงคลิปไปตอนเช้าพี่น้องสังเกตเห็นไหมฮะ น้ำยังไม่เยอะนี่ตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้วนะครับน้ำขึ้นมา ดูลูกๆผมสิ อิจฉาไหมครับ อิจฉาลูกๆผมไหม โนน ขวดที่ทำบ่อ เอเนี่ยครับ ธนาคารน้ำใต้ดินขวดลอยไปเยอะมากเลยลอยไปตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวต้องไปตามเก็บนะครับเดี๋ยวต้องให้ชาญตามเก็บกลับมา อ่า เนี่ยครับพี่น้องก็จะประมาณนี้เลย ถือว่าเป็นการล้างคอกควาย ประจำปี นะเดี๋ยวอีกสักประมาณเที่ยงเนี่ยถ้าถ้า ถ้าชาญไปช่วยไม่ไม่ถึงเที่ยงครับตอนนี้ประมาณสิบโมงแล้วเนาะ อีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าถ้าไปช่วยก็จะยุบน้ำก็จะยุบโดยลำดับตอนนี้ขึ้นอย่างเดียวเลยนะพี่น้องเพราะว่ามันไม่มีไม่มีใครไปเปิด ฟันไม้ไผ่ออกที่มันอัดประตูน้ำอยู่นะครับ อ่าตอนนี้กำลังแก้ไขอยู่ เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องดูเรื่อยๆนะครับน้ำท่วมคอกควายซะแล้ว อ่าผมรอรอนะครับไม่ได้ซีเรียสนะรอให้น้ำท่วมเพื่อจะล้างคอกนะครับเพื่อจะล้างพื้นคอก แล้วเดี๋ยวเราก็จะฆ่าเชื้ออ่าโอเคครับพี่น้องครับอัปเดตให้ดูครับ